อ่ะวันนี้ก็มีโอกาส ลูกค้ามารับรถอีกหนึ่งคันครับ โอ้วันนี้แดดแรงมากเลย โอ้แดดแรงดีจัง วันนี้มีแดดนะครับ ครับ ลูกค้าก็มารับรถ มาสด้านะครับมาสด้า BT 50 Mazda Pro คันนี้ผ่อนไม่แพง ได้โปร ผ่อนเดือนละ 5,000 บาท ได้โปรผ่อนเดือนละ 5,000 บาทไป เป็นรถกระบะ4ประตูนะครับ กำลังออกมาแล้วกำลังออกมาแล้ว ครับเคสนี้ผู้หญิงซื้อคนเดียวนะครับ เคสนี้ผู้หญิงซื้ออายุงาน 3 เดือน นะครับรับรถเรียบร้อย โอเคครับลูกค้ารวยๆเฮงๆครับ ครับผมโอเคครับ ไปแล้วเรียบร้อย อายุงาน 3 เดือน ทำได้นะครับที่ร้านเนี่ยพงยนต์รถบ้านเกรดเอนะครับ ก็ดูรถใหญ่ร้านใหญ่อยู่ โอเค โอเคนะครับ ลูกค้ารับรถเรียบร้อยขอบคุณครับ